Give it to me like.
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องรถสวยคัดเกรด by มัดเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้พามารีวิวเจ้า Sigma 4 นะคะ คันนี้เป็น 2.8 นะคะ 2.8V Sigma 4 ค่ะ ตัวนี้ที่ได้มาเป็นปี 2018 ด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 100,000 โลเท่านั้นเอง มากันแบบสดๆ ร้อนๆ เลย รีบจับมารีวิวรถเข้าใหม่มาให้ลูกค้าเพชรยนต์ได้ดูก่อนใครเลยนะคะสำหรับ Fortuner สีดำสีหายาก สีที่ทุกคนตามหาเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ตัวนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 1,100,000 บาทนะคะ 1,100,000 บาทนะคะ ปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ100,000นะคะ ก่อนจะไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้มัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนนะคะว่า คันนี้เนี่ยเป็นรถที่ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพใดๆมานะคะ เพิ่งรับมาก็อาจจะมีแบบดินโคลนตามล้อนะคะ ร่องรอยการใช้งานตามอายุงานจากเจ้าของเดิมนะคะ อันนี้ก็ต้องแจ้งให้ลูกค้ารับทราบไว้ก่อน แต่ก่อนที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ย รับรองได้เลยว่าสภาพเนี่ยกิ๊กเหมือนออกจากศูนย์ป้ายแดงมาเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ไฟก่อนเลยนะคะสำหรับไฟนะคะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะแล้วก็จะมี daytime running นะคะ ไฟเลี้ยวนี่จะมากับตัวโคมเลยนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้ว มีโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ เลขทะเบียน 7กไก่ชชิง 766 นะคะสำหรับคันนี้นะ กระจังหน้าเป็นขั้นนี่ Legender นะคะ นี่แบบนี้เลย ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพมานะลูกค้า อาจจะแบบว่า เอ๊ะทำไมยังไม่เงาไม่สวยเลย มาที่กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวซิกมานะคะ นี่ก็จะมี คิ้วสแตนเลสนะคะ คาดยาวไปนู่นเลย มือจับนะคะ ก็จะเป็นโครเมียม นะคะ ทั้ง 4 บานเลยไปดูข้างในกัน ตัวนี้ สีด้านในนะคะ ตัว Sigma 4 จะเป็นสีนี้เลย จะเป็นสีน้ำตาลสว่างๆนะคะ เป็นน้ำตาลโทนสว่างนะคะ ลูกค้านี่นะ จะประมาณนี้นะ ภายในก็จะบุนุ่มหุ้มหนังนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวเบาะเลยนะคะ แบบนี้ให้ดูภายในโดยรวมๆกันก่อนนะคะ ผู้โดยสารแถวที่ 2 ก็จะได้มาเป็นสีเดียวกันนะคะ จะคุมโทนเนอะดูเรียบหรูกันเลยทีเดียวนี่ เมื่อกี้ แวบๆนะคะ เลขไมล์นะคะ นี่ดูหน้าจอนะคะ เดี๋ยวเราตัวนี้นะคะเป็นEngine Start แล้วนะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกแล้วก็ กด Start ได้เลย ไปดูที่หน้าจอกัน หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นซ้ายขวาจะเป็นอนาล็อกนะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นดิจิตอล ตรงกลางนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 110,000 กว่าๆนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ 110,000 กว่าๆเนาะ พวงมาลัยที่ให้มาเป็น multifunction แบบนี้เลยนะคะ สามารถ เลือกโหมด ปรับ ซ้ายขวาได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ กดโทรเข้าโทรออกฟังเพลงอะไรอยู่ control อยู่ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อน มากับ Adaptive Cruise Control มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ บวกลบตรงนี้เลยนะจ๊ะ มาดูกันที่แผงประตูนะคะ ด้านฝั่งคนขับนะคะ บุนุ่มหุ้มหนังนะ ตัวนี้มันก็จะแบบ คนละสีนะคะลูกค้า ในส่วนของกระจกนะคะ จะเป็นขึ้นลงออโต้หมดเลยนะคะ ทั้ง 4บานเลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าได้เลยค่ะ สำหรับตัวเบาะนะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้ 8 ทิศทางเลยนะคะสำหรับคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนั่งข้างๆนะคะ ทางด้านซ้ายไปดูกันที่ผู้โดยสารแถวที่ 2 นะคะ นี่ ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพใดๆ ยังไม่ได้ทำความสะอาด ยังไม่ได้ขัดเบาะอะไรเลยนะคะ ลูกค้าที่ได้มาก็คือรีบมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อนเลยสำหรับสีนี้คือแบบ มันหายากคือตอนนี้ที่เพชรยนต์เนี่ยจะมีที่ได้เข้ามาก็คือจะมี 2 คันนะคะ มีคันนี้แล้วก็เป็นขับ 2 นะคะ มีขับ 2 กับขับ 4 อย่างละ 1 คันนะคะ รีบเอามาให้ดูก่อนเลยเผื่อลูกค้าช่องเนี่ย สนใจเนาะจะได้รีบมากันเนาะคะ ไปในส่วนของผู้โดยสารแถวที่ 2 ก็จะประมาณนี้นะคะ รายละเอียดปลีกย่อยก็จะคล้ายๆกันนะคะ ตัวนี้ ข้างหลัง อันนี้กาบบันไดมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของพวกรอยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราขัดเก็บสีให้นะคะ ซื้อกับเราเนี่ยแถมฟรีพรบ ต่อภาษีต่อพรบให้เรียบร้อยนะคะ มาดูกันที่ข้างหลังนะคะ นี่ 2.8 sigma4 เลยยางอะไหล่มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านะเลขไมล์110,000นะคะ ตัวนี้ตั้งขายอยู่ที่ 1,100,000 บาทนะคะ วันที่ลูกค้ามาเนี่ย ถ้าอยากมาเห็นเนี่ย คือเราจะผ่านการปรับสภาพให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วแหละ ขัดสีฉวีวรรณเบาะให้เรียบร้อยเลยนะคะข้างหลังก็จะเป็นเปิดไฟฟ้านะคะ ได้มาคันเดียวนะคะสำหรับ sigma4 แล้วก็จะมีขับ 2 อีก 1 คันนะคะ เดี๋ยวจะไปตามหาก่อนว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนจะได้เอามารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกัน นะคะ นี่ข้างใน ประมาณนี้เลย เป็นรถแบบว่าเดิมๆนะคะ รถบ้านแบบเดิมๆที่แบบว่า เดี๋ยวเราต้องมาผ่านการปรับสภาพกันสักหน่อยแหละนะคะ ก็จะมีรถมือสองก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะ แต่ว่าบริษัทเราเนี่ยรับรองได้ว่าเลือกคัดสรรแต่รถที่ดีมีคุณภาพนะคะ ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำมาให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลย ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเราจะไม่มีการ เลือกรถที่ตัดคัสซีมานู่นนี่นั่นให้ลูกค้าไม่สบายใจนะคะ โอเคเราซื้อขายเราก็อยากได้ความสบายใจเนาะ ตรงไหนที่ชำรุดเสียหายเราก็จะดูแลให้ลูกค้านะอันนี้คือมาสภาพแบบนี้เดี๋ยวเราจะทำการดูแลปรับสภาพให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะอันนี้เอามารีวิวให้ก่อนว่าที่ได้มาเป็นยังไง คิ้วโครเมียมนี่มีรอบคันเลยนะคะเนี่ย ตั้งแต่ ฝั่งนู้นนะมารอบคันมาจนข้างหลังเลยนะคะ ยาวไปด้านหน้านู้นเลยนะล้อที่ให้มาก็จะเป็นล้อเดิมๆเลยนะคะที่มากับรถเนาะตัวนี้สเปคยางที่ให้มาเป็น265นะคะทับ60 R18 นะคะตัวนี้นี่ ยางที่มากับรถนี่นะคะ ให้ลูกค้าได้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะเนี่ยแบบว่าดูกันชัดๆเลย ดูกันชัดๆเลยนะ นี่นะคะดูยาง ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะกำลังแบบว่าโอเคเลยยางที่ให้มาเป็นสัปดาห์ที่นี่นะคะ32ปี21นะคะ23สัปดาห์ที่23ปี21นะคะใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะดูสิเนี่ยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรให้ลูกค้าเลยคือเอามาให้ดูกันจริงๆนะคะว่าที่รับมาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะคะกาบบันไดมีมาพร้อมสวยงามมากเลยข้างบนก็นี่นะคะราวหลังคามีมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะสนใจโทรมาสอบถามก็ได้ 0627424995 นะคะมาคันเดียว Sigma 4 มีมาคันเดียวตอนนี้รีบๆกันเลยสนใจโทรกันเข้ามาได้ สำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะก็จะมี หลายๆไฟแนนซ์นะคะรองรับอยู่หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะสามารถออกรถได้ทุกอาชีพเพียงแต่ว่ามีรายรับคงเหลือนะคะหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเป็น2เท่าของค่างวดรถนะคะคิดง่ายๆโดยประมาณอย่างนี้เนาะจะได้แบบ น้องมาร์ทพี่ต้องผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไงเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ นะคะส่วนรายละเอียดเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะคะเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมาก นะคะลูกค้าแต่ว่าเบื้องต้นนะลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะสามารถที่จะส่งรถสไลด์ฟรีให้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะแล้วก็ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกัน มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะนี่เลยก็ยังไม่ได้ล้างนะคะเอามาให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะยังไม่ได้ล้างดูสภาพก็จะประมาณนี้แต่ว่าไม่ต้องห่วงก่อนที่จะถึงมือลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะมาดูรับรองว่ามันจะใสปิ๊งอย่างแน่นอนนี่นะคะ เพจเลขตัวเครื่องนะคะยังอยู่เลยแบบนี้เดิมๆเลยลูกค้านี่นะเล็บจิกติดเหมือนเดิมเลยดูเม็ดอาร์คสิ นี่นะคะไม่ได้ผ่านการชนมาเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ แต่ว่า สีขอบๆนี้อาจจะมีแบบ ฟิตแบบเบียดนิดๆหน่อยๆมีบ้างนะคะสำหรับรถมือสองนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้ลูกค้าดูเลยว่าไม่มีชนมาเลยนะคะดู นี่นะคะพวก ตำหนิต่างๆนะคะ นี่ ยังอยู่แบบนี้เลยนะคะนี่นะคะนี่นะคะนี่คือรถที่เพิ่งรับเข้ามานะคะดูสิยังไม่ได้ล้างนะคะลูกค้ายังไม่ได้ล้างนะรีวิวกันให้ดูแบบนี้เลย นะคะนี่นะคะแผงนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยอ่ะโอเคก่อนจากกันอย่าลืมนะคะลูกค้าที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามกันได้ 0627424995 หรือสามารถเดินทางมาดูคันจริงๆได้นะคะถ้ายังอยู่นะคะลูกค้าต้องวงเล็บไว้ก่อนว่าถ้ายังอยู่นะเสรีไทย68แยก1นะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ